แดง ทหารบกผลัดที่2มทบ18
ทหารบกผลัดที่2มทบ18 163ธนายุทธจับ164ศาสตรายุทธ คอย
ดำ
ดำ หมายเลข164ศาสตรายุทธคนสุดท้ายของหนองลาดนะครับ จับ
ดำ
ดำ นะครับหมดนะครับ ของตำบลหนองลาด24คนนะครับต่อไปตำบลห้วยยางนะครับ42คน34วรากรจับ หมายเลข39อภิวัฒน์คอย
แดง ทหารบกผลัดที่2มทบ18
ทหารบกผลัดที่2มทบ18 39อภิวัฒน์จับ40ชัยวัฒน์คอย
อันนี้เตรียมก่อน ดำ
ดำ40ชัยวัฒน์จับ41จักรภพคอย
แดง ทหารบกผลัดที่2มทบ21
ทหารบกผลัดที่2มทบ21 41จักรภพจับ44พานุวัฒน์คอย
แดง ทหารบกผลัดที่2มทบ18
ทหารบกผลัดที่2มทบ18 44พานุวัฒน์จับ46อภิชัยคอย
ดำ
ดำ46อภิชัยจับ49วันลบคอย
ดำ
ดำ49วันลบจับ50ธนากรคอย
ดำ
50ธนากรจับ51อินทนนท์คอย
ผู้ประกาศตื่นเบิด ดำ
ดำ หมายเลข51อินทนนท์จับ หมายเลข52ธนาคารคอย
ดำ
ดำ หมายเลข52ธนาคารจับ53อภิชาติคอย
แดง ทหารอากาศผลัดที่2กองทัพภาคที่1
ทหารอากาศผลัดที่2กองทัพภาคที่1 53อภิชาติจับ54อิทธิเชษฐ์คอย
แดง ทหารอากาศผลัดที่1กองทัพภาคที่1
ทหารอากาศผลัดที่1กองทัพภาคที่1
แล้วก็ออกซองนำกันเลย
54อิทธิเชษฐ์จับ55เพชรอรุณคอย
ทหารอากาศหมดเลย แม่นแม่นแม่น
ดำ
ดำ55เพชรอรุณจับ56ธนสิทธิ์คอย
ดำ
ดำ56ธนสินจับ58มนตการคอย
ดำ
ดำ58มนตการจับ64สมพงษ์คอย
ดำ
ดำ64สมพงษ์จับ65อภิพัฒน์คอย
ดำ
ดำ65อติพัฒน์จับ66วรรณชิตคอย
ดำ
ดำ 66วันอาทิตย์จับ 67ธีรศักดิ์คอย
ดำ
ดำ 67ธีรศักดิ์จับ 72พรสวรรค์คอย
ดำ
ดำ 72พรสวรรค์จับ 74อัฐกรคอย
สมคือได้
ดำ
74อัฐกรจับ 77นพกรคอย
ดำ
77นพกรจับ 78อภิบาลคอย
ดำ
ดำ 78อภิบาลจับ 81พิสิทธิ์พลคอย
ดำ
ดำ 81พิสิทธิ์พลจับ 84จิรพัฒน์คอย
ดำ
ดำ 84จิรพัฒน์จับ 87วีรยุทธ์คอย
ดำ
ดำ
โอ้แดง
87วีรยุทธ์จับ 90พนมพรคอย
เออ
แดงนี่เฮงจริงๆ
ดำเยอะ
แดงมันมีน้อยไง มันได้นี่มันเฮง
ดำ
ดำ
เหลือแดงเยอะเลยแดงยังไม่ออกเลย
90 พนมพรจับ 91ทวีทองคอย
แดงยังไม่ถึง10ครับ
ดำ
ดำ 91ทวีทองจับ 92ธีรวัฒน์คอย
ดำ
ดำ 92ธีรวัฒน์จับ
โอ้เรือครับ
97ปราดมาศคอย
ตายว่าเรือครับ
ดำดำดำ